สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาทำการ ลับคมใบเลื่อยวงเดือนนะผม ซึ่งผมก็ได้ซื้อใบ เจียนะผมที่เป็นเพชรนะผมแบบบางๆวันนี้ครับผม ความหยาบก็ประมาณสักสองร้อยกริตนะผม ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็เคยซื้อมานะผม ก็คือตัวนี้นะผม แต่มันจะค่อนข้างหยาบหน่อยน่าจะประมาณสักแปดสิบกริตได้ครับผม ก็ใบจะมีความหนานะ ผมเคยใช้ลับใบเลื่อยวงเดือนที่เป็นคาบายตัวนี้ผม ฟันคาบายบินนะผม บินนะผม ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้แบบละเอียดขึ้นมาหน่อยนะผม แล้วก็บางนะผม มาดูซิว่าการลับใบเลื่อยวงเดือนมันจะใช้ได้ดีไหมครับผม ผมจะลับแบบ freehand เลยนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับผม ก่อนทำการลับเราก็มาดูที่ใบเลื่อยของเรานะผมว่าลักษณะฟันมันจะเป็นยังไงครับผม คือฟันมันจะเอียงสลับกันครับผม อันหนึ่งจะเอียงมาฝั่งนี้ อันหนึ่งจะเอียงไปฝั่งนู้นนะผม มันจะเอียงไม่เหมือนกันนะผม ฉะนั้นเวลาเราทำนะผม เราก็ต้อง เอ่อเว้นฟันเว้นฟันไปนะผมเที่ยวแรกนะผม จากนั้นก็ค่อย เอ่อกลับมาทำอีก องศาหนึ่งนะผม โดยเราจะใช้ปากกาเมจิก mark ไว้นะผม เนี่ย ไอ้ฟันเริ่มต้นของเรานะผม มันอาจจะมืดไปหน่อยนะผม แต่ก็พอเห็นนะผม ปากกาเมจิก mark ไว้ตัวนี้ครับผม ฟันถ้าเราจะลับต่อไปก็คือ ก็เว้นไปฟันหนึ่งครับผม สลับกันไปเงี้ยผม ทีนี้พอเรากำหนดฟันที่เราจะลับ ซี่แรกแล้วนะผม เราก็เอา เอ่อ ที่เราเปลี่ยนใบเรียบร้อยนะผม มาทาบหาองศาของมันนะผม แล้วก็ จำตำแหน่งมาจำตำแหน่งไว้นะผม ว่าเอียงประมาณเท่าไหร่ หรืออาจจะเอาเมจิกลากคร่าวๆไว้ก่อนก็ได้ผม ลากลักษณะนี้ผม พอดีผมมือเดียวนะผม เดี๋ยวผมค่อยลากทีนึงคร่าวๆไว้นะผม เพื่อเราจะได้ เอาองศาของเรานะผม ให้มัน ถูกต้องนะผม หรือใกล้เคียงที่สุดนะผม ถ้าเราจะ freehand ไปเลยโดยที่ไม่มีอะไร กำหนดไว้เราก็อาจจะพลาดเยอะนะผม แต่แบบนี้ก็อาจจะพลาดน้อย อาจจะพลาดนะผม เพราะว่ามันเป็น freehand นะผม แต่อาจจะพลาดองศาน้อยกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันลับต่อไปครับผม นี่ผมลากเส้นกำหนดไว้คร่าวๆแล้วนะผม จะเห็นได้ว่าผมจะลาก ตัวนี้ให้มันตรงกับฟันซี่ของเราแล้วก็ตำแหน่งที่มันเอียงมานะผม จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการลับเลยครับผม หลังจากเราทำเอ่อ เราลับฟัน เสร็จไปแล้วนะผม ทีนี้เราก็ ลับอีกด้านหนึ่งนะผม ทำเหมือนเดิมนะผม ตอนนี้เราก็ทำการลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม มันมืดนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะผม แต่เดี๋ยวเรามาทดสอบว่ามันจะคมขึ้นกว่าเดิมไหมผม โดยการตัดไม้ดูนะผม แต่ก่อนที่เราตัดอ่ะมันไม่มันมันไม่คมเลยนะผมผมก็ลืมทดสอบก่อน แต่เดี๋ยวเรามาลองดูนะผมว่ามันจะคมไหม เดี๋ยวมาลองตัดไม้กันดูครับผมหนาประมาณ สามสี่ เซนได้ผมตัวนี้ ความรู้สึกก็ถือว่าคมกว่าเดิมนะผม แต่อาจจะยัง ไม่คมพอนะผมเพราะว่าอาจจะต้องได้ ซ้ำอีกขั้นคือลับอีกเพิ่มอีกสักรอบหนึ่งผมว่าน่าจะโอเคเลยผม ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ประดู่ อืมก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นไม้ประดู่ก็ไม้กระถินเทพาครับผม แต่ว่าจะมีความแข็งมากครับผมครั้งก่อนผมเจาะดอกสวรรค์ แทบจะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าแล้วผมแต่ว่ามาดู ความ รอยฟันเลื่อยแล้วผมก็ถือว่า เรียบเนียน ใช้ได้แล้วผม ก็ถือว่าการลับด้วยวิธีนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะผม ในระดับหนึ่งช่วยให้เราสามารถ ใช้เลื่อยที่หมดคม กลับมาใช้งานใหม่ได้ครับผมแต่แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้เดี๋ยวอาจจะต้อง ลับเพิ่มอีกสักรอบหนึ่งผมว่าเพื่อให้มันคมกริบกว่าเดิม แต่มันก็ไม่ง่ายนะผมต้องระวังนะผมต้องให้องศาหรือให้มันแนบสนิทกับฟันดีๆครับผมอย่าให้มันสั่น นะครับผมเพราะว่าถ้าสั่นปุ๊บเดี๋ยวอาจจะฟันบิ่นได้นะผม โอเคครับสำหรับนี้ก็ขอจบการ สาธิตการลับใบเลื่อยวงเดือน ด้วยแผ่น หินเจียเพชรนะผมไว้เพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ